เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 โดยมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัธชัย วัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม เป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยความตั้งใจเป็นประจำนั้น จะน้อมนำใจให้ผู้สวด ให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีใจใฝ่ในการศึกษาหนทางสายกลาง เพื่อความดับทุกข์ ได้แก่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ทั้งนี้ยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อ ครึ่งชั่วโมง เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เมตตาแสดงธรรม เรื่องเครื่องศีลห้า หลักประกันชีวิต เพื่อเป็นคติเตือนใจให้กับสาธุชนทุกท่าน น้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พร้อมกันนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนให้ทุกท่าน ได้ชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตร ให้มาปฏิบัติธรรมกันเยอะๆ ซึ่งถือเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการปฏิบัติธรรมค่ะ